สวัสดีครับพี่น้องครับพอกันแล้วครับทั้ง ช่องฮอตดีและเพื่อน Official ครับ ถึงแล้วพี่น้อง วัดหนองปลือ
อนุปือ
ตำบล
ศรีราชา
โมแมนอำเภอตัวนั้น
อำเภอ
ตำบลบึง แม่นบ่
ร้านงามมาก
อำเภอศรีราชาบ่ถือว่าเนาะตำบลเนาะเนี่ยพี่น้องหอดแล้ว นี่เดินนี่แล้วสันว่าถามพ่อค้าเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่ อ๋อตรงนี้แหละเพิ่นว่า
ไป
เอ้า ตรง
บอไทยน้ำเพลินผม
งั้นบอกไทยแต่เนาะเขาสับสับ ภาษาไทยภาษากลางพุ่นแล้วเนาะ อาจจะเป็นตำแหน่งนี่แหละครับพี่น้องอวยหลังมาทางพี่แล้วก็อวยหน้าออก ทางถนนแต่ว่าตอนนี้เฮามาหอดก่อนหมู่ครับพี่น้อง เจ็ดโมงห้าสิบเก้านาที เอาพูด <coughs> อันนางเอกป้อมแปม ว่าตัว ว่ามานอนหนางานจักอยู่ไส อีกแล้วมือนี่อีกแล้ว นางเอกป้อมแปม <coughs> ยำเด้ยำเด้ก็ถึกแต่เขาตัว พอดีทวีศักดิ์ มันคงเป็นกรรม <laughs> ไปเฮาพี่น้อง หาจอดพี่ละเฮา จังไดล่ะ จอดนี่คือกันเนาะเอาเอานี้คือกัน
เนี่ย
เพราะว่ามัน ไหนๆกันไหนๆล่ะล่ะขอจัก คลิปวิดีโอกันพาพี่น้องไปย่างเบิ่งไปชมเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ตำแหน่งที่เราจอดตอนนี้นะครับผมไป โอ้โห เนี่ยอยู่เนี่ยกินกำลังเริ่มตั้งนะครับพี่น้อง นี่เห็นรถคันนี้ดีใจว่ามันรถน้องปอมแปม ที่ไหนได้บ่แม่น พูดนะครับ เดี๋ยวหน่อยถ่ายคลิปแล้วยังสิทักหานาง จะเป็นตัวผมพักซะ คุณนะมึงห่มไม่เฮาพี่น้อง เนี่ยพอดีทวีศักดิ์จอดอยู่ใต้ห่มไม้ อุ้ย หอดก้อนมูอีกแล้ว เจิ้นเทิน นี่ ครับผม ลานกว้างนะครับ เมื่อแรงพี่น้องอยู่เขตศรีราชาชลบุรี มามวนมาเสือนน้ำกันผ้าลูกผ้าหลานมาเล่นนี่ครับสไลเดอร์เด้งดึงเด้งดึง <laughs> เด้งดึงเด้งดึง ตอนนี้ทีมงานเขายังบ่ทันได้มีไผมาหอดเลยเด้อครับพี่น้อง มีแต่ตาฮอดดี กับน้องฟิล์มครับนี่ กำลังขนของ ฟิล์มขนขยะไปถิ่มเลยนะฟิล์ม ขนขยะไปถิ่มนะ เนี่ยมองอยู่มองเศร้าเฮา โอ้ยเมื่อคืนนี่ซัดกันจนฮอดตีสี่กับตีห้าครับ เตยล่า โอ้มีปอไปไสเนาะแต่เก่าครูปอแล้วสิสอดพอวอคือกันเด้ ฮอดหน้างานคือกันเด้ วัดหนองปลือเด้อพี่น้องเด้อพิกัดงานนะครับผม ไปชม บริเวณงานด้วยกันนะครับ อาดนี่เด้ปลั๊กไฟกับบักหลายหนึ่งน้องปอมแปมคือบ่มาแต่เก่าแล้วเปิดแอร์แล้วใส่ไฟ เสียบไฟได้เด้ คือมาฮอดแต่ก็บ่จัก เนี่ยครับ ย่างไปเบิ่งนำกัน ลานกว้างใหญ่ไพศาลเด้อพี่น้องครับอากาศดีดีมื้อนี้ยี่สิบ แปด ยี่สิบเก้าองศาเนาะ เนี่ยครับ พู้นนะ พื้นที่หม้องตั้งเวทีนี่ครับลานนี่เลย ผมฮอดดี้คิดว่าน่าจะหันหน้าออกทางถนน ใหญ่เนาะ น่าสิแม่นฝั่งทางนี้ นะครับ วัดหนองปลือ ถามมันพ่อค้า ว่า ตรงนี้ใช่ไหมครับที่หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์จะมาทำการแสดงอ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับเพิ่นว่า ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์เลยฟ้าวจับ โทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป <coughs> นี่ครับ
ที่เป็นบริวาร
ถือว่าโอเคเนาะ ถือว่าโอเค
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
<coughs>
ขออุทิศให้
เนี่ย
เด็กหญิงวัน ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
เพิ่นนั่นอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนม์ <laughs> เอ้า
ล่องลอยอยู่ณที่ใดก็ดี โปรดจงรอรับ ส่วนบุญ
นี่ พี่นะฮะ พามาชมเล็กๆน้อยๆเนาะ บริเวณงานก่อนฮอดก่อนหมู่ <coughs> พอดีเขามาฟังทางผีสอดออกมาฟังทางผีเมื่อกี้นี่ กะ ร้อยกว่าโลครับ ระยะทางหนึ่งร้อย เจ็ดสิบ บ่ เกือบสองร้อยกิโลครับพี่น้อง เดินทางมาออกมาประมาณตีสี่ ตีห้าประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ <coughs> มาฮอดงาน กะ ก่อนหมู่นะครับจอดปั๊มน้ำมันเทื่อเดียว <coughs> จอดปั๊มน้ำมันเทื่อเดียวกินข้าวกินน้ำแล้ว ก็มา เนาะ เนี่ยหม้องเราจอดเนาะ ฮ่มส่ำสระใหญ่ นะครับ ถือว่า โอเค ร่มเงาดีเนาะ <coughs> แต่ว่ากะ สิไปถามเพิ่นอีกอยู่ จักแม่นลานนี่บ่บุ เราต้องไปถามพ่อค้าแม่ค้าเบิ่ง ป้ายยังบ่ทันได้เห็นเลยพี่น้องครับป้ายยังบ่ทันได้เห็น บ่ทันได้เห็นป้ายสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ แต่ว่าเห็นแต่รถแล่นผ่าน ตาครับ เขาตั้งหมอลำตรงไหนอะครับ อ๋อลานนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อ ฝั่งไหนฮะ
นี่นะครับนั่น
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ แม่นนะครับ
แต่วิกประตูเขาอยู่ทางฝั่งต้นไม้ทางนู้นอ่ะ
อ๋อ
น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ
ว่าเนี่ยเขาเขาเปลี่ยนแล้ว
ฮะ
เขาเปลี่ยนแล้ว
หันหน้าหันหน้าออกไปข้างนอก
ใช่ใช่
อ๋อ
เห็นเขาว่านะ
แต่แต่ว่าตอนตอนแรกเขาทำ
น่าจะหลังเวทีฝั่งนี้เนาะครับ
ใช่หลังเวที แต่ประตูอยู่ตรงนี้
หลังเวทีหมอลำอยู่ฝั่งศาลาหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
แล้วก็หันหน้าออกมาข้างนอก
มันน่าเอาถนน
ใช
อ๋อโอเคครับ
่
เห็น
งั้นก็
ถูกต้อง
เขาว่างั้นนะเห็นเขาว่า
นั่นไง
ครับ
งั้นนะถ้าไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่มันต้องแบบนี้แหละครับจะได้พื้นที่เยอะ
มันงั้นมันเบียดกัน
ครับ
ไม่เขาหันอย่างนี้ไม่ได้หรอกเขาบอกมีกระจกแตก
ใช่ครับมันต้องหันออกมาออกมาข้างนอก
ลำโพง ลำโพง กุฏิศาลา
เยื้องๆก็ได้ครับเยื้องๆบิด
เจ้าวาดนอนไม่ได้เนี่ย ผวาเลย
<laughs>
ถ้าหันอย่างเงี้ย
อันนี้คืองานอะไรอะครับ
ไปโน่นอะไร
เอามือถือออกมาก่อน
ของงานกฐิน
มาไลฟ์สดใช่ไหมลูก
ผมทีมงานหมอลำนี่แหละครับ
ใช่ไหมป้าเคยเห็นที่ประจีนเราขับรถที่วนอยู่ที่แถวบ้านอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเค
ป้าเห็นป้าจำได้บอกอ้าวไอ้หนูยุ่งมานี่
ใช่ไหมครับ มาถึงก่อนเพื่อนครับ
เออ เตรียม survey ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เมื่อคืนไปเล่นไหนมา
อะไรนะครับเมื่อคืนอยู่ที่ปาจีน
นั่นเห็นไหม
ครับ จีน
ขายแม่นไหมล่ะเห็นหน้ารถเขาจำได้
เลิก ตีสี่ใช่ครับตีสี่ตีห้า
เล่นที่ปาจีนใช่ไหม
ใช่ครับ
เดินสาว
เยอะครับ
สาว
เยอะเยอะจนเลิกเลยครับ
ที่นี่เลิกเท่าไหร่ดีเลย
ตีเกือบตีห้าครับสี่ตีสี่สี่สิบ
แล้วก็ขับรถตีมา survey นี่
ใช่ครับ เพิ่งมาถึง
ที่นี่ที่นี่ก็น่าจะเยอะนะ
ตอนนี้ก็น่าจะเยอะครับ
ประตูเข้าตรงรถกระบะ
โอ้ได้การเลยครับ
โอ้สุดยอดมาแล้ว เออ
นี่พี่น้องครับ
เยี่ยมเลย นี่ก็ไลฟ์สดอย่างนี้เราจะได้คนเยอะๆไลฟ์เรื่อยๆ
เดี๋ยวคนเยอะครับ ตอนเย็นคนเยอะ
เออแต่เมื่อคืนนี่ไฟมีมืดตื้อ
ครับ ใช่ไหมครับ
นั่งลงไฟ
เอาเมื่อคืนมีอะไรอะครับ
ไม่มีอะไรเลยความว่างเปล่า
อ๋อ ตั้งร้านกันเฉย
แต่ไฟมันมืดไปหน่อยมันไม่สว่างอ่ะอ่าจะให้เขาติดตรงนี้หน่อยทางเดิน
ๆอันนี้พ่อค้าแม่ค้าเยอะ คนก็จะมาเดินซื้อของเยอะ
ตอนแรกก็นึกว่าห้าสิบตอนนี้ไม่ใช่แล้วร้อยกว่าแล้ว
อ่า
เริ่มล้นแล้ว
<laughs> พ่อค้าแม่ค้าหลายเด้อพี่น้องครับ ยาวไปนู่น ฮอดทางเข้านะครับ พี่น้อง ฮอดทางเข้า เพิ่นว่าเนี่ยครับ เข้าทางนี้ เก็บขายบัตรอยู่นี่ หน้าเวทีก็สิเป็นเวยหน้าออกมาทางพี่คือยังผมบอกเมื่อกี้นี่นะครับนี่ พื้นที่กว้างดีนะครับผมกว้างดี สุดยอดนะครับผม เยี่ยมพี่น้องเฮา เอาพ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ